โอ้ พอใจอยู่กับหมูมันครับ <coughs> ผมบวมขึ้นแล้ว บวมเหล้า แล้วก็บวม ไปกินเบียร์ ทำให้บวม นะครับ น้ำหนักเพิ่มมาหาโล เลยนะครับ เดี๋ยวลดหุ่นอยู่ ออกจากตัวยังดี อันนี้ถือว่าดีกันนะครับ สีนี่ดี จะอยู่ประมาณ ชั่วโมง ประมาณ ถ้าเขานอกดีก็ แปดชั่วโมงอ่ะแต่แข็งมาครับ หมูอ่ะ หมูออกตัวตัวก็ได้หรือหมูโรงงานก็ได้ สวัสดีครับมาครับ ทำเลี้ยงกับแก้ม โอ้ หนามันหยาบหยาบทำเลี้ยงครับ หัวงอกดังกระงอก นะครับแจกข้าวกันครับตับหมูนะครับ ผู้ใดชื่นชอบตับหมู นะครับ โอ้ ขาดบ่ขาดจน อืม ตับหมูนี่ กินสดกินเป็นกับแกล้มนะครับ กินของไว้อะ กินกับแกล้ม กิน กินเล่นนะครับ บ่ ปีกล้วยมา พอเจ้ามันสุ่ม โอ้ย ว่าออกมาให้ปุ่มปาดบ่ขาดต้น โอ้ ก็สิเอาจังซี่นะมัน มันดีเข้าปากได้ง่ายนะครับ เอ้า อืม อืม แมงวัน มาจับคน เนี่ย พอกินครับสีนี่ สีนี่พอกิน พอมันแดงแดงดีครับ แบบนี้ใส่ได้นะครับถ้ากินนะครับ ถ้าหมูสีเตือๆมันเป็นได้กิน ครับ อืม ย้ำนะครับ กินไปกับแจ่ม สีนี่แซ่บ ครับหมู ครับหมูอ่ะ ผู้ลางคนก็กินแต่ว่าคนบอกออกอากาศนะครับ ก็กินไทยบ้านเขาเนี่ย น้าคนเอาเขาไว้ให้ครับ อืม เอาก็ นี่เขาไว้ให้ประจำครับแม่นายอุตสาห์ครับหรือจะเสียไป หน้าเราเป็นแม่น้องแม่ครับ เดี๋ยวผมอ่ะสู่ผู้เดียวอยู่นี่ลำพังครับ เอาไปมาได้ยำเขากัน ว่า บวกกันนะวะ เอาเลยครับ องเจียจากโรงงาน อยู่กันบ่พอร้อยปีดอกที่ ครับ ผู้อายุถึงสองร้อยปีก็ไปส่งข้าวเนี่ย <laughs> จะเป็นแบบไหนขี่รถเข็นหรือว่าคานเอาที ชาแกกะ กับแก้ม กับแก้มสู่ตาย อืม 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 อร่อยเหลือเกิน สดเจียวมันคือแซ่บ โอ้ พอใจอยู่กับหมูมันครับ <coughs> ผมบวมขึ้นแล้ว บวมเหล้า แล้วก็บวม ไปกินเบียร์ ทำให้บวม นะครับ น้ำหนักเพิ่มมาหาโล เลยนะครับ เดี๋ยวลดหุ่นอยู่ อืม ตำมัวขอให้สดนะครับ ออกจากตัวยังดี อันนี้ถือว่าดีกันครับ สีนี่ดี จะอยู่ประมาณ ชั่วโมง ประมาณ ถ้าเขานอกดีก็ แปดชั่วโมงอ่ะแต่แข็งมาครับ หมูอ่ะ หมูออกตัวตัวก็ได้หรือหมูโรงงานก็ได้ ถามว่าเข้าวะจิ สำหรับผมมันไม่ได้เข้าหรอกครับธรรมดาหรอก กินมากจะจะโดนแล้วนะครับ ถ้ามีน้ำยาธาตุน้ำขาว ออกไป กินง่ายมาไป อือหือ ฝากติดตามช่อง ร้อยวิธีการล้านวิธีทำเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอ่ะ ที่เฮ็ดเป็นสองบุคลิกนะครับ บุคลิกแรกก็คือกินบุคลิกที่สองก็คือไปหาว่านแหหาปลาใส่หนู อยู่กับชาวบ้านนะครับถ้าชื่นชอบครับ ก็ไปเบิ้งนะครับครับ ก็เฮ็ดไปครับตามกระเยิ่มครับ มันว่างครับ ถ้าอยู่ซื้อมันฟุ้งซ่าน ว่าเป็น อ่า โอ้ยนึกว่า บ่าวมือสอง ผู้เอาเมียป๋านะครับ อยู่ไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะครับ อืม อย่างรสชาติหวานครับ ตับหมูเนี่ยคือตับหวาน ครับตับงัวบ่หวานดอกแต่มันหอม คนละรสชาตินะครับนะ ครับผู้ที่อยากลองมึง เจ้าผมอ่ะ อ่าผมมีน้ำต้ม น้ำต้มประมาณนึงนะครับ บีบมะนาวใส่ ผงชูรสน้ำปลา แล้วก็ใส่พริก ขวดนิดหน่อยนะครับ สำนักนะครับ ถ้าผู้ใดมีว่ารสหวานเนี่ยก็ใส่น้ำตาลแบบประมาณนิดนึงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่รับชมที่ติดตามให้กำลังใจตลอดมาครับ สิบปีแล้วเบ้าจาเห็นมานี่ครับบ่ทันได้โลเอื้อมเขาอยู่ครับ ก็ไปเรื่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับบ่าวจาด้วยนะครับสวัสดีครับ เอา เถาเฮ็ดไปตามเถาครับเขาก็ยังไงล่ะครับ บางทีมันอาจจะไม่สำเร็จตอนนุ่มหรอกอาจจะตอนเถาก็ได้ครับสู่ต่อไปครับ